สวัสดีครับช่องแม่บัวน้องจ๊อบครับผม วันนี้แม่บัวจะมาหายายครับ ยายคนแก่อยู่คนเดียวครับผม ไปเลยครับ อันนี้นะครับกำลังจะข้าไปทางบ้านคุณยายครับผม ดูนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
หาบัตรประชาชน นะใบเกษตรกรบาทนี้
นั่นครับแม่บัวกำลังคืนไปแล้วครับผมเอฟซี
เบื้อบริมีหอนหมองนาง
ก็อย่า
ดูนะครับ เอฟ ซี
อย่าเลยอยากอาย
แม่บัวคืนไปเลยครับผม
บ่ต้องอาย น้องนะพาเถอะเขาเงิน
นี่
ดูสิครับบรรดา
มา โอ้ย เอาที่ละงานอัน
ทางคืนนะครับนี่
อันปีนานมาประมาณนะเนาะนะนี้เลย
ขึ้นมาเป็นไหมนี่
น่าน้อยนี้เลย
นี่นะครับ บ้านเพื่อนอยู่คนเดียวครับผม
น้อยนี้เลยนี่เลย
โอ้ยนั่งจับ
เอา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 เบิกอันนั้นอันนี้ประเภทเขาอันนั้นหาย
นี่ครับชีวิตคนอยู่คนเดียวครับผม
ทานหนึ่งคนทานคนเลยอืม
อืม แล้วเอาหาแล้วเอาโลด
ดูสิครับ
แล้วน้องนี่ก็ยังหนุ่มของทานเอานั่ง
เออ
ดูสิครับ
ลงนั่งลงนั่งลง
เออ
อันนี้ครับ เอฟ ซี
หาอันใบอันนี้เลยสมมติว่าแม่นหมอตาขลานธนาคารไปบ่ไป
อยู่คนเดียวนะครับ เพิ่งอยู่คนเดียวเนี่ยครับรอบๆผมจะถ่ายให้
บริเวณเงินใช่หรอวะ
เลย
ดูครับน้องจ๊อบจะถ่ายให้ดู
บุยมีเลยเพื่อนว่าไปเอาเกษตรใบนาใบอัน
ดูสิครับ
เออไรละพันอ๋อได้จากไร
ไร่ละพัน และ
ครับผม
สามไร่ คำล้านจากไร
เอา
นี่นะครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เอาอันปิดหน้าออกก่อน
ดูสิครับเพิ่นอยู่คนเดียว
ปิดหน้า
เห็นเงินตัวแรกนะ
ครับเนี่ย
เออ
อ๋อ
อันนี้ครับ ดูสิครับเวลาทางคืน
เออ นี่หาสมุดอันนี้เลยนี่
มามานี่
โอเคครับ
ซุ้งแม่นนั่นเหรอ
น้องนี่ เดี๋ยวน้องนะสวัสดีสักก่อน
ครับ
อืม
อันนี้นะครับมาถึงแล้วครับผม
เงยขึ้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยาย
อ่าสวัสดีสวัสดี
ยายเขาอยู่คนเดียว
เป็นยังไงครับอยู่คนเดียวเหรอครับ
อืมอยู่คนเดียว
ยายเขาเป็นสาวพรหมจารี
นี่นะครับ
ยังไม่เคยแต่งงาน
ดูสิครับ เอฟ ซี
แล้วเขาอยู่คนเดียว
และส่งในแม่นสมุดอันนี้แหละนี่
เออ ก็มีศักดิ์เป็นเป็นพี่สาวคุณแม่เหมือนกันเป็นญาติห่างๆ
ลานเห็ดนะ
อ่า
แต่เราไม่ได้มาหากันยี่สิบสามสิบปี
อืม พ่อแม่เพื่อนนั่นน่ะสิเป็นอนารส่งไอ้น้องห้อง
เออ
ห้องลุงนพัน
เออ พ่อแม่
ลุงนพัน
พ่อแม่น่ะ
พ่อเพื่อนส่งไอ้น้อง พ่อเฒ่าใหญ่สุโตคืออีโฟจนมา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่สุด
นี่
อ่า
ต้องแม่นสมุดอันนี้แหละนี่อยากได้นี่
ๆพ่อใหญ่ทวดเนี่ยเป็นสองพี่น้องกับพ่อของแม่
เออ เออ
อ่า
มีญาติกันห่างๆตอนเด็กนะมาอยู่กับเขา
เออ
คุณแม่นะ
อืม
เนี่ยนะครับแม่บัวนั่งดูสิครับ เอฟ ซี
เออตอนเด็กนะมาอยู่กับเขาแต่ตอนโตนี่ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่ยี่สิบสามสิบปีแล้วทีนี้ก็นึกถึงว่าเรามีพี่อยู่บ้านนี้เราไม่ได้มาเยี่ยมเขา
เออ เออ แม่เพื่อนมานั่นแหละมานอนมาเช้านั่น
ครับ
เออ
นี่เลย
ดูสิครับ
มานอนมากินที่นี่
เออแล้วก็หาข่าวรับได้ที่มีแต่ผู้หาหลายๆนะ
เออ แม่ของแม่บัว
เอฟซี ทุกท่านดูนะครับ
บ้านนี้
แม่ของแม่บัว
เห็นไหมครับนี่น้องจากแม่บัวมาถึงแล้ว
เล่าเลยอันนั้นเลย
อันนี้ครับ
เอาเลยเป็นหาบเขาเมื่อละปันลูก
เดี๋ยวน้องจับจะให้ดูรอบ
ยายแกก็ไม่มีรายได้แกอยู่นะแกได้แกได้
อ่า
ได้เบี้ยเบี้ยสูงอายุเท่าไหร่เจ็ดร้อย
ๆอ่า
เจ็ดร้อย
เออเขาเจ็ดเจ็ดสิบกว่าแล้ว
เออ เออเจ็ดสิบสาม
อันนี้ร้าน ร้านก็บ่มีเงินหลายร้านก็ดีเอาไว้ปั่นเอ้ยไซมีเท่านี้แหละ
อ่าจ้าตัวอยู่ดีมีแฮง
ครับ
เออ
หายโรคหายภัยเจริญรุ่งเรืองเด้อ
จ้า แบ่งพี่สาวเขาเคยเลี้ยงแม่บัวตอนเด็ก แม่ของแม่บัวน่ะมาหาข้าวอยู่ในบ้านนี้ก็เลยมาฝากฝากเขาเลี้ยง
เออ บ่มีแนวกินแหละมีแต่จีเขาจีปันกินถ้าไข่
นี่
คำมันบ่มีตลาดเนาะ
ครับยาย ขอให้อยู่สุขภาพแข็งแรงขอให้อยู่ดีไม่ดี
อ่าถูก
ครับผม
สมพรปาก
ฝากเนื้อฝากตัวเอฟ
ย่างกับคอมเจ็บแอ
ซีทุกท่านนะครับผม
นี่นี่นี่แหละบ้านเขานี่เป็นแบบนี้เลยที่นอนในตรงนี้
เออ เออนอนนั่นนี่เลยไหว
เนี่ย
นี่ดู
นี่นั่นไง
หัวนั่น
สิครับ
ที่นอนเขา
นี่เออ
นี่
อันนี้
เอาที่นอนลง
อันนี้แหละ ลุงแดงเอาหางผ้าห่มอันนี้มัน
เห็นไหมครับนี่
เออ
บนหนาวหรือบ่โซน
มีแต่ของคนให้เขาบอกใครให้อะไรก็เอามา
เออ อันนี้คู่ประตูหางอัน
เออ เออ
มีแต่ผู้หา
นอนอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียว
ดอก เอออยู่คนเดียว
หลานเด๋
ร้านเขาก็อยู่เฮือนนานเออเออ
อยู่บ้านเขาอยู่บ้านเขา
เพราะว่าน้องจับเธอกองไว้นะครับน้องจับยืนอยู่ข้างหน้านี่แหละครับผม
ลูกอาย พ่อหักไปย่างแล้ว กระตาอันนี้แล้วนี่ให้บ้านนั้นเพียงน้อบ้าน
เห็นไหมครับ
ทางที่
อันนี้แล้วน้องจับอยู่
บ้านน้องเพียงก็น้อง ลืมหมดชื่อเลย เขาเจ้าหาเอา
ไม่เคยมีแฟนไม่เคยแต่งงานไม่มีลูก
ครับ
อ่า
นี่นะครับดู
อยู่คนเดียว โอ้ยขอบคุณหลายๆ
จ้า
ไปเงินดองหักบริมีเงินซอยแล้วว่าเอาเบิร์นหน้ามาอย่างไรซอยโด
เหมือนกับบ้านน้องจับที่ จังหวัด
เออหนาประตูวัด
มุตตมะนั่นแหละครับ
เออ หนาประตูวัดอันนี้นะ ตากระมัวบริเห็นงูนี่เลยนี่
เราก็มัวมองไม่เห็นเขาบอก
แล้ว เออ
อ่า
อยู่
หาบันสำเนาทะเบียนบ้าน
อยู่คนเดียว แต่ข้าวของเยอะแยะเต็มไปหมด
บ่มีมีแต่นี่
แต่คนอยู่คนเดียวยายอยู่คนเดียวแต่ ของคือเต็มบ้านเลยครับผม
คนให้เขาบอก
อืม ครับ
คนให้มาเป็นผ้าห่มก็เขาให้
อันนี้เลยนะครับดูเอาเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
สินเสืออันนี้สินอันนี้ละเพื่อนบังห่างอันนี้นู่
เออเขาให้มา
เออ
เสื้อผ้า
เออสินหมีเสือกันยาวลายๆอันนี้ก็
เอฟซีทุกท่านน้องจ้าฝาก ฝากเนื้อฝากตัวทุกท่านนะครับผม
เพื่อนบัง นั่งขอดมือที่แล้วนี่
ขอให้กำลังใจครับ
สินหมีคืนนะ
อ่า
นุ่งอันนั้นเลยไปวัด ว่าเนาะ อันนี้เลย สำเนาทะเบียนเบียนบ้านผัดบ่มีละหาเพื่อนนั่งซึ้งอยู่เลย
อืมเห็นแล้วไหมทอบัดนี้
มัน อันสมมตินั่นแหละ
นี่นะครับ
เอาสันมือนี้น้องกลับเด้อ
ครับ
เออไปโชคดีโชคดีปลอดภัย
แล้วจะมาเยี่ยมใหม่ค่ะ
ครับ
เดินน้ำ
ค่ะ
หลดน้ำเรือก็ดี
ขอบคุณนะครับยายที่ลานมาเย็นวันนี้มาหาครับผม ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
โชค
ขอ
คิดถึงคิดถึงป้าที่
ดีเด้ อกลับบ้าน
ที่บ้านน้องจ๊อบคิดถึงป้าน้องจ๊อบ
ครับ
อ๋อ
ป้าน้องจ๊อบก็อยู่คนเดียว
โอ้
มีหลานเล็กอยู่แต่ก็อย่างนั้นแหละหลานเป็นวัยรุ่น
อืม
เอฟ ซี แม่บัวน้องจ้าบ
ไปเลย
ทุกท่านเด้อขอให้จบคลิปแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
อ่า <laughs> ค่ะได้จะมาเยี่ยมยายใหัม่
สวัสดีคร บครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs> ไอ้โชคดีเดินทางปลอด